สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพชรจะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับทิปโก้นะครับน้ำส้มแมนดารินผสมน้ำส้มสีทอง สาเหตุที่ซื้อมาชิมนะครับเพราะว่ากับคำคำนี้ครับกับคำว่า limited edition นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบซื้อกินนะครับก่อนมันจะไม่มีเพราะว่ามันทำเป็นช่วงๆเท่านั้นเองของของ limited เนาะโอเคครับมาส่วนประกอบก่อนกินเขาเขียนว่าเป็นน้ำส้มแมนดารินจากน้ำส้มแมนดารินเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำส้มสีทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเจ็ดสิบ สามสิบเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างเขย่าขวดก่อนนะครับแล้วก็ใช้กรรไกรตัด ชับ ตัดขาติจ้าโอเค คราวนี้ก็ลิ้นนะครับใส่แก้วดู อ่าสีก็น้ำส้มทั่วไปนะครับอ่ามันก็หอมส้มอยู่นะ โอเคครับแต่ว่าก็อย่างที่ส่วนผสมที่เขาบอกครับว่าน้ำส้มแมนดารินผสมน้ำส้มสีทองแล้วก็น้ำส้มแมนดาริน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยกลิ่นของความเป็นแมนดารินมันจะมีออกมามากกว่าคราวนี้ชิมรสชาติ เอาตรงๆนะ กินไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครชอบรสชาติแมนดาริน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงครับเพราะว่ามันมีแมนดารินแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือแมนดารินผสมกับน้ำส้มสีทองอ่ะมันคือมีความเจือจางอ่ะมันเหมือนกับมีการผสมกันแบบเล็กน้อยอ่ะ คือถ้าเกิดใครส้มชอบส้มแมนดาริน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณไปกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเป็นแบบเฮ้ยมีการผสมอ่ะคือมันจะมีรสชาติส้มสีทองมานิดนึงอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะเอาเพียงก็อ่ะใช้ได้ใช้ได้ ก็คือมันจะมีความหวานแบบเป็นส้มแมนดารินแล้วก็มีความหวานแบบน้ำส้มสีทองขึ้นมานิดนึงแต่ถามว่ากับความเพี้ยนซื้อมันเพราะความเป็น limited edition น่ะ เราก็คาดหวังกับมันมากกว่านี้นะครับมันก็แบบ น้ำส้มแมนดารินผสมธรรมดาเหรอวะ อ่ะก็แต่ว่าก็อร่อยใช้ได้อยู่นะครับใครอยากลองของแบบ นะไปลองกินดูก็ได้ แต่ถามว่าประทับใจไหมไม่ประทับใจครับเพราะคำว่า limited edition อ่ะทำให้เราคาดหวังมากกว่านี้แล้วโดยเฉพาะยิ่งนะครับถ้าเกิดใครชอบแมนดาริน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะแบบรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดใครชอบส้มแมนดารินเนี่ยให้แบบจะมีความ หอมของแล้วก็หวานของน้ำส้มสีทองมานิดนึงเนี่ยเออเนี่ยมันใช่กับคุณอยู่โอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ